ค่ะสำหรับด้านหลังนะคะเบาะก็เป็นเบาะผ้าเหมือนกันคาดกับกำมะหยี่นะคะ สีน้ำเงินสวยค่ะ กว้างขวางนั่งสบายค่ะ ด้านบนก็สูงโปร่งนะคะนั่ง สวัสดีค่ะน้องรถขายรถนะคะ จากรถบ้านวิทยานะคะสำหรับวันนี้นะคะ เดี๋ยวน้องรถจะพามาชมรถสวยๆของเราอีกคันหนึ่งนะคะ เป็นเจ้า Honda Jazz นะคะ เครื่อง พันห้าร้อย ค่ะ เป็น หนึ่งจุดห้า เอส นะคะ รถปี สองพันแปด เดี๋ยวพามาชมกันว่ารถสวยแค่ไหนไปชมกันเลยค่ะ สำหรับคันนี้นะคะเป็นหน้าเดิมเลยนะคะ เดี๋ยวพามาชมรอบคันกันว่าสียังสวยนะคะ สีสวยแม็กเป็นแม็กเดิมโรงงานนะคะ ขับนุ่มค่ะ รอบคันเลยค่ะว่าสวยแค่ไหน พามาชมกันเลยว่ารถ Honda Jazz เราจะอเนกประสงค์แค่ไหนนะคะ พับเบาะเรียบราบลงไปนะคะ จะบอกได้ว่า กว้างขวางมากๆค่ะ พับเบาะเก็บสัมภาระไปเที่ยวค่ะ ทะเลภูเขาไปได้หมดครบค่ะ ถึงแม้ว่าจะมีพ่อแม่ลูกนะคะ ลูกสามารถเอาปิกนิกเข้าไป แล้วนอนข้างหลังได้เลยสบายๆเลยจ้า มาดูกันที่ขอบฝาท้ายนะคะ ยังเป็นเดิมๆสวยๆนะคะ รอยไม่มีรอยขันแงะแกะเกาอะไรใด ๆนะคะ สวยค่ะ รอบคันสวยเลย เจ้าของเดิมดูแลรักษาดีมากค่ะ กริปอยู่ เดี๋ยวพาไปชมห้องเครื่องด้วยค่ะว่าห้องเครื่องจะสวยแค่ไหน ไปชมกันครับ มาดูกันที่ห้องเครื่องนะคะ นี่ สวยๆกริบๆค่ะฝากระโปรงไม่มีรอยแงะแกะเก่าหรือรอยขันออกเลยนะคะ คันเดิมหน้าเดิมค่ะ คันนี้รถสวยจริงๆ เครื่องยังดีค่ะ สะอาดสดใส พร้อมใช้งานมากๆสำหรับคันนี้ รถสวยค่ะ รถสวย รถมือเดียวแท้ๆนะคะ รถผู้หญิงใช้เอง ดูแลเอง ดูแลดีด้วยค่ะ ขอบประตูนะคะ เม็ดอาร์ก็ยังอยู่ครบนะคะ ทั้งสี่บานนะคะ เดี๋ยวถ่ายให้ดูทั้งสี่บานเลยนะคะ อันนี้จะเป็นฝั่งซ้ายนะคะ ผู้โดยสารฝั่งซ้ายด้านหน้า ไปดูกันที่ประตูหลังกันค่ะ นี่นะคะ สวยๆค่ะ เม็ดอาร์คยังอยู่ครบชัดคมชัดนะคะ สวยๆกริบๆจริงๆสำหรับคันนี้ ประตูขวาฝั่งผู้โดยสารหลังนะคะ เม็ดอาร์คเรายังอยู่ครบคมชัดนะคะ และด้านหน้าคนขับนะคะ คมชัดทุกบานค่ะสำหรับโครงสร้างรถคันนี้ คือรับประกันได้เลยว่าไม่มีชนหนักน้ำท่วมหรือว่าพลิกคว่ำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ทางเราการันตีให้เลยจ้า เดี๋ยวมาฟังเสียงเครื่องกันนะคะ รถสวยนะคะ เครื่องสวย เครื่องเงียบดีมากๆเลยค่ะ ขับนุ่มนะคะสำหรับคันนี้ เครื่องยังแน่นๆอยู่เลย ไม่มีเสียงเครื่องหลวมอะไรใดๆเลยจ้า ค่ะ เป็นเครื่องสี่สูบนะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบ แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า นิวตัน สวยค่ะสำหรับคันนี้สวยจริงๆ เพราะเป็นรถผู้หญิงใช้แล้วเป็นรถมีมือเดียวเลยค่ะ รถบ้านแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จ้า มาดูกันที่ภายในนะคะสำหรับคันนี้ภายในเป็นโทนสีดำนะคะ ด้านคอนโซลจะเป็นโทนสีดำค่ะ แต่งมา แอร์เย็นฉ่ำนะคะสำหรับคันนี้ แอร์เป็นแอร์ manual ค่ะ ปรับได้ตามใจเราต้องการเลยนะคะ มาที่เบาะนะคะ เบาะเป็นเบาะผ้าคาดกำมะหยี่นะคะ ยังดูสวยอยู่พร้อมใช้งานเลยค่ะ ส่วนด้านบนนั้น บนเพดานยังสะอาดสะอ้านดีนะคะ ที่บังแดดมีกระจกพร้อมให้พร้อมแต่งหน้านะคะ สาวๆใช้ มากันที่ไฟเก๋งค่ะ เอาไฟเก๋งไม่ติด ติดค่ะ ไฟเก๋งติดพร้อมใช้งานเลย ใช้ได้ตามใจเราต้องการ สวยๆค่ะสำหรับคันนี้ภายนอกภายในสวยเป็นรถบ้านมือเดิมแท้ เกียร์เป็นเกียร์ออโต้นะคะ สาวๆท่านใดที่ขับเกียร์แมนนวลไม่เป็น คันนี้สบายเลยค่ะ สำหรับนักศึกษาสาวหรือสาวออฟฟิศนะคะ เหมาะมากๆค่ะสำหรับคันนี้ ด้านหน้ากว้างขวางด้านหลังพับเบาะเก็บสัมภาระได้ กว้างขวางดีมากๆค่ะ ค่ะสำหรับไมล์คันนี้นะคะ เพียงแค่แสนสี่เท่านั้นค่ะ รถปี สองพันแปด ไมล์แสนสี่ดูแลดี สวยๆกริบๆมากๆเลยค่ะ ค่ะสำหรับด้านหลังนะคะเบาะก็เป็นเบาะผ้าเหมือนกันคาดกับกำมะหยี่นะคะ สีน้ำเงิน สวยค่ะ กว้างขวางนั่งสบายค่ะ ด้านบนก็สูงโปร่งนะคะ นั่งสบายๆกันเลย นั่งได้สามคนสบายเลยนะคะ ค่ะจากที่เราดูรถกันมาแล้วนะคะ รถก็สวยจริงๆค่ะ แต่เราเปิดราคาไม่แพงนะคะสำหรับคันนี้เป็น Honda Jazz หนึ่งจุดห้า S ปี สองพันแปด นะคะ เราเปิดราคามาเพียง สองแสนแปดหมื่นแปดพัน เท่านั้นค่ะ แต่ว่าช่วงนี้นะคะเรามีโปรโมชั่นนะคะฟรีเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องมีช่วยบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน เก้าสิบ วันนะคะ ล้างขัดสีซักเบาะอบโอโซนให้ฟรีค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เดี๋ยวรถต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมนะคะ รถบ้านคุณวิทยาตั้งอยู่มหาชัยค่ะ ถนนเอกชัย เยื้องเยื้องกับโรงพยาบาลเอกชัยสมุทรสาครค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่อยากเข้ามาลองดูรถ หรือว่าเข้ามาปรึกษาไฟแนนซ์หรืออยากดูรถชมรถ รถเก๋งรถบ้านรถครอบครัวนะคะ เรามีให้ลูกค้าเลือกทุกแบบทุกสไตล์เลยค่ะ รถบ้านคุณวิทยาค่ะ อย่าลืมโทรมา ศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง ห้า หนึ่ง เก้า เจ็ด เก้า สาม นะคะ ขายรถไม่ขายฝัน แต่ก็ช่วยทุกคันและก็ดันทุกเคสค่ะ คิดถึงรถบ้านอย่าลืมคิดถึงรถบ้านคุณวิทยาค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ